เอ๋พรทิพย์โพสต์รูปคู่ป่วยพร้อมสามีป๋อณัฐวุฒิสะดุดตาหน้าคนป่วยจริงหรอหรอ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ทางด้านป๋อณัฐวุฒิได้ออกมาโพสต์คลิปในติ๊กต็อกโปขีดล่างณัฐวุฒิ ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลแจ้งอาการป่วยว่าผมไม่สบายครับอาการหนักเอาการทรมานแทบนอนไม่หลับ ทรุดลงเร็วมากช่วงนี้หายไปไม่ได้ไลฟ์ช่วงเช้าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก่อนจะดูแลใคร ก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะป๋อปลาวาฬล่าสุดทางด้านป๋อณัฐวุฒิได้ออกมาเฉลยว่าป่วยเป็นอะไรหลังหลายคนเป็นห่วงโดยทางด้านป๋อณัฐวุฒิ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าไม่ต้องเถียงกัน ท่านหมอหลวงบอกว่าข้าติดโควิดแหมข้ารอดมาทุกซีซั่นมารอบนี้เกมจนได้ แถมซีซั่นนี้หนักหน่วงเอาการข้าเจ็บคอเหมือนมีใครเอามีดมากรีดกลืนน้ำลายแทบไม่ได้ ไอโขลกหนักๆแรงแรงเสลดออกมามีสีปนเลือดเลยเสลดมีทุกสิบนาทีขากเสลดทั้งคืนแทบไม่ได้นอน ไซนัสดันอักเสบเพิ่มอีกน้ำมูกเขียวออกตลอดสั่งเมื่อไหร่ออกเมื่อนั้น เลือดมีค่าการอักเสบขึ้นสูงท่านหมอบอกให้แอดมิดเถอะจะเกรงว่าจะทรุดหนัก แค่จะบอกว่างานฉลองช่วงสงกรานต์เป็นสิ่งดีแต่เพื่อนๆที่รักพวกนายยังต้องระวังตัวกันด้วยนะ ไปเที่ยวกันไปฉลองกันเสร็จวันไหนเข้าไปไหว้ปู่ย่าตายายอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับ โควิดยังมีอยู่นะครับคนติดก็ไม่น้อยเลยทีเดียว ผมแค่ห่วงคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่รู้เรื่องอะไร จะมาติดโควิดช่วงนี้เพราะงานรดน้ำดำหัวที่งดงามไม่ได้พูดให้ตกใจนะครับด้วยความเคารพ แค่เวลาเจอผู้ใหญ่น้องๆวัยรุ่นใส่หน้ากากไว้หน่อยก็จะเป็นการป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะด้วยรักแล หวังดีสวัสดีครับสุดท้ายทางเราขอให้หายจากอาการป่วยไวๆนะคะ ล่าสุดทางด้านเอ๋พรทิพย์เคลื่อนไหวหลังสามีป๋อณัฐวุฒิติดโควิดซึ่งทางด้านเอ๋พรทิพย์ ก็ติดโควิดเช่นเดียวกันโดยทางด้านเอ๋พรทิพย์ได้โพสต์รูปภาพคู่กับสามีพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าดูแลกันไปจนแก่เลยเราติดโควิดค่ะรอดมาทุกซีซั่นเกมแล้วจ้า พี่ป๋ออาการหนักเอาการเลยน่าสงสารมากปกติจะไม่ค่อยเห็นเขาเป็นแบบนี้ จะเข้มแข็งมากส่วนเออาการไม่หนักมากค่ะเลยมาอยู่เฝ้าสามีตอนนี้พี่ป๋ออาการดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ต้องอยู่ฉีดยาให้ครบโดสและรอให้ปอดหายฝ้าถึงกลับบ้านได้ลูกลิงยังโอเคปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณทุกข้อความนะคะแต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าสะดุดตาหน้าคนป่วยเอ๋พรทิพย์ที่สวยเป๊ะตลอดเวลาจริงๆและงานนี้ทางด้าน เมปธิดาก็ยังเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าป่วยยังไงยังสวยหายไวๆทั้งคู่นะคะ